มาเบิ่งเอาเด้อว่าใส่ผักหยังแน่ แกงแค แกงแค สารพัดผักนะคะ ผู้ใดมักผัก ผู้ใดชอบกินผักนี้ใช่เลย เมนูนี้ตอบโจทย์นะคะ ใครชอบกินผัก เมนูนี้ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ทุกท่านเลย เมนูนี้นะคะ อื้อหือ มองมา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  แล้วก็ใส่ชะอมเลยนะคะทุกคน เพราะว่าจะเสร็จแล้ว นี่ เป็นจังใด แล้วก็นี่ค่ะยอดมะระ ยอดผักไทรเนาะ ยอดผักมะระ ผักสไลด์บ้านเฮาเนาะ แม่นพี่ พี่ยังก็ พี่ตู่ว่านะคะ ผักสไลด์ ผักสไลด์เป็นไง แม่นจ้ะผักสไลด์ ขอเพิ่มน้ำอีกนิดนึงเนาะ หมดแล้วนะคะ ผักหมดแล้ว ไม่มีผักอะไรใส่อีกแล้วนะคะ ถ้า ถ้าเราแกงน้ำเยอะเราจะรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เลยนะคะ แต่อันนี้เราทำแบบคั่วนะคะ เราก็เลยใส่ไปเลยนะ แล้วเราก็จะคั่วนะคะ โอ้ยพี่น้องหอมหอมหอมเป็ดบ้านสิบบ้าน หอมค่ะพี่น้องเอ้ย มาดมซอยแน่ มาดมซอยแน่ หอมแปดบ้านสิบบ้านแล้ว ว้าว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  จะทำการชิมดูนะคะ เมนูนี้ได้เมนูถูกใจนะคะทุกคน ถูกใจข่อยหลาย ผักหลายๆ ผักเยอะๆแบบนี้ถูกใจ เอ้า ขออนุญาตชิม จะชิมแล้วเด้อแบบนี้ แซ่บแฮง แซ่บแฮง ขอเพิ่มเกลือนะคะ เพิ่มเกลือนิดหน่อย เรียบร้อย เราไม่ได้ไปหาพิสุทธิ์นานแล้วนะเนี่ยพิสุทธิ์ ใช่ไหม พูดถึงพิสุทธิ์แล้วก็ เรียบร้อยค่ะทุกคน แกงแควันนี้นะคะ เรียบร้อยกินด้วยกันไหม มาดูใกล้ๆนะคะ มาให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะคะทุกคน อืม ดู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  ว้าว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  แกงแคแกงแค แกงแค นี่คือหน้าตาของเมนูแกงแคนะคะ เอาถ้วยมาตักเอาเด้อเอาถ้วยมาตักเอาเด้อ